เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 11 เมษายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ เศรษฐีอย่างซาอุยังไม่วายเจออีกชาติโปรไฟล์ดีลุ้นแย่งจัดเอเชียนคัพ 2027 โดยก่อนหน้านี้ซาอุดิอาระเบียนะครับประกาศเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติทวีปเอเชีย หรือรายการเอเชียนคัพ 2027 เพียงชาติเดียวเท่านั้น หลังจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า AFC ขยายเวลาให้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ออกไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน เดิมทีจะปิดรับสมัครไปแล้วตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่แพร่ระบาดหนักทำให้หลายชาตินั้นลังเลซะเหลือเกิน ล่าสุดอินเดียนะครับก็กลายเป็นอีกชาติที่แสดงความเจตจำนงในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 หรือว่าอีก 7 ปีข้างหน้านะฮะ โดยเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากคูซานดัสเลขาธิการสมาคมฟุตบอลอินเดียว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลอินเดียนั้น ให้ความสนใจในการเสนอเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลรายการที่ใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชีย และมีความพร้อมที่จะดำเนินการทันที โดยก่อนหน้านี้อินเดียเคยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ในปี 2023 แต่ท้ายที่สุดสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับเลือกจีนในการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน จึงทำการเสนอตัวในการจัดเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันอีกครั้งในปี 2027 ที่น่าสนใจในช่วง 5 ปีหลังจากอินเดียนะฮะกลายเป็นประเทศอันดับต้นๆของเอเชีย ที่จัดการแข่งขันฟุตบอลรายการทัวร์นาเมนต์ ระดับทวีปและระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ประกอบไปด้วยรุ่นอายุ 16 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2016 รุ่นอายุ 17 ปีชิงแชมป์โลก 2017 รุ่นอายุ 17 ปีหญิงชิงแชมป์โลก 2021 ส่วนในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพอินเดียยังไม่เคยเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันสักทีเลย โดย10สนามการแข่งขันของอินเดียนะฮะแต่ละสนามนั้นก็ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินครับ ถึงว่านะฮะขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน เรามาดูกันแต่ละสนามดีกว่าว่าสามารถจุที่นั่งได้กี่คนครับ เริ่มจากสนามที่ 1 ซอลต์เลกสเตเดียมของเมืองโกตาตา จุได้ที่ 5,000 ที่นั่งนะฮะ สนามที่ 2 เป็นจาวาฮาราสเตเดียมของเมืองโคชิ จุได้ที่ 60,500 ที่นั่ง สนามที่ 3 ก็เป็นจาวาฮาราสเตเดียมเมืองนิวเดลีจุได้ที่ 60,000 ที่นั่งสนามที่ 4 ก็เป็นจาวาฮาราสเตเดียมเมืองเซนไนจุได้ที่ 40,000 ที่นั่ง ต่อมาสนามที่ 5 ก็เป็นสนามสรีกันทีราวาสเตเดียมของเบงกาลูจุได้ที่ 25,000 ที่นั่งสนามที่ 6 ได้เป็น JRD Tata Sport Complex จาเชดิปัวนะฮะจุได้ที่ 25,000 ที่นั่งสนามที่ 7 ได้เป็นเอียนดิรากาดีสเตเดียม ของกูวาฮาตี จุได้ที่ 23,850 ที่นั่ง ต่อมาสนามที่ 8 นะผมเป็นฟอร์ตาดาสเตเดียมจากเก่าจุได้ที่ 19,000 ที่นั่งสนามที่ 9 ก็ได้เป็นเชอร์ซิปสปอร์ตคอมเพล็กซ์พูเน่ จุได้ที่ 119,000 ที่นั่ง และสนามสุดท้ายเป็นสนามมุมไบฟุตบอลอารีนามุมไบนะฮะจุได้ที่ 80,000 ที่นั่งนะครับ เป็นว่างานนี้นะผมซาอุดิอาระเบียนะฮะก็ไม่ยอมนะฮะขนาดว่า 10 สนามแข่งขันของเขาแต่ละที่นั่งนั้นก็หลักหมื่นอัพขึ้นหมดทุกที่เลยนะฮะโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาจริงครับต้องเป็นสนามใหญ่แล้วก็มีที่กันฝนกันแดดกันลมให้อีกต่างหากนะครับผมยังมีคอมเพล็กซ์อีกในตัวอีกต่างหากถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับการเป็นเจ้าภาพนี้มันต้องทุ่มทุนมหาศาลจริงๆเรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เขาคนนี้คือลูกพี่ระดับอัจฉริยะของเจชนาธิป แม้ปัจจุบันกองกลางอัจฉริยะแดนประดิบอย่างชินจิโอโนะจะก้าวย่างเข้าสู่วัย 40 ปีแล้วนะฮะ แต่ความฝันฟุตบอลคือแรงบันดาลใจที่ทรงอิทธิพลต่อนักเตะรุ่นหลังบนแผ่นดินอาทิตย์อุทัย ยังเต็มเปี่ยมเสมอเมื่อเรื่องราวของเขาถูกนำเสนอและปัจจุบันยังคงโลดแล่นอยู่บนสนามหญ้าแม้ว่าจะเป็นระดับเจลีก 2 อย่าง FC ริวกิวก็ตาม โดยเส้นทางฟุตบอลของโอโนะถูกกล่าวขานเป็นอย่างมากนะฮะอาจจะด้วยความมหัศจรรย์และก็ผสมผสานกับฝีเท้าที่เข้าขั้นอัจฉริยะรวมไปถึงการแจ้งเกิดเร็วด้วยความสามารถล้วนๆโดยป๋าดันให้เกิดบนเส้นทางชีวิตการค้าแข้งรายนี้น้อยมากๆนะฮะโดยช่วงเริ่มต้นที่แมสซี่เจหรือว่าเจ้าเจชนาธิปสงกระสินออกสตาร์ทในถิ่นซัปโปโรใหม่ๆโอโนะคือพี่เลี้ยงคนสำคัญของเขาที่คอยให้คำปรึกษาอีกจนทั้งเรียกว่าลูกพี่เลยก็ว่าได้นะฮะโดยมีช่วงหนึ่งที่แข้งตำนานญี่ปุ่นรายนี้เคยกล่าวถึงอนาคตแข้งไทยโดยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมาว่าชนาธิปเหรอยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะ โดยชินจิโอโนะผู้นี้มีความมหัศจรรย์มีเรื่องราวต่างๆน่าค้นหามากมายไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี 1998 ที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยวัยเพียงแค่ 18 ปีเศษแถมมีโอกาสลงไปสร้างชั่วโมงบินในสนามแข่งขันโอโนะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ต่อเนื่องยืนหยัดรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายถึง 3 สมัยในปี 1998 ของฝรั่งเศสปี 2002 ของญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้และปี 2006 ของเยอรมันโดยสถิติการลงสนามในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกในชีวิตของโอโนะยังเป็นสถิติการลงเล่นอายุน้อยที่สุดตลอดกาลของทีมชาติญี่ปุ่นก็คือ 18 ปีกับอีก 272 วันยังไม่มีใครนะฮะสามารถทำลายลงได้นั่นเอง จริงๆแล้วดาวเตะรายนี้ฉายแววตั้งแต่สมัยเล่นกับทีมเยาวชนทีมชาติญี่ปุ่นแล้วสมัยอายุ 13 ปีก้าวกระโดดเป็นตัวเลือกในทีมชาติชุดใหญ่อายุ 17 ปีพาทีมคว้าแชมป์เอเชียในปี 1994 หลังจากนั้นก็ก้าวขึ้นมาเป็นชุดขุมกำลังหลักในทีมเยาวชนอายุไม่เกิน 19 ปีชิงแชมป์เอเชียในปี 1998 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งนั้นชินจิโอโนะพาทีมจบด้วยการคว้ารองแชมป์พร้อมกับคว้าตำแหน่งดาวเตะยอดเยี่ยมไปครองนะฮะอีกทั้งยังคว้ารางวัลเยาวชนยอดเยี่ยมของทวีปประจำปีซึ่งปีเดียวกับโอโนะถูกส่งขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่เพื่อไปทำศึกฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศส ความสำเร็จเฉพาะบุคคลในช่วงปี 1998 ถึงปี 1999 นะฮะพอบอกอะไรได้หลายอย่างเลยว่าทั้งการคว้าเยาวชนยอดเยี่ยมเอเชียผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ดาวรุ่งยอดเยี่ยมเจลีก 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมเจลีก 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยม 20 ปีชิงแชมป์โลกพร้อมกับพายุ 20 ลูกที่ญี่ปุ่นนะฮะคว้ารองแชมป์โลกในปี 1999 ก่อนที่จะต่อยอดสู่ผู้เล่นยอดเยี่ยมทวีปเอเชียในปี 2002 ความสามารถของเขานะผมระดับทวีปเอเชียนั้นไม่สามารถกักขังความเจ๋งของเขาได้อีกต่อไปเมื่อเฟยนูร์ดของฮอลแลนด์กระชากไปร่วมทีม โดยเวทียุโรปสำหรับแข้งเอเชียในยุคนั้นนะฮะหากว่าไม่ดีพอคงจะยืนระยะเวลาลำบากอย่างแน่นอนในห้วงเวลา 4 ปี จำนวนเกมที่เล่นไป 112 กว่าเกมบ่งบอกถึงคุณภาพที่ทีมจะขาดเขาไม่ได้ที่สำคัญโอโนะคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพ 2001 ถึง 2002 ร่วมกับทีมอีกด้วย โดยดาวจากแดนอาทิตย์อุทัยนะฮะเฉิดฉายสายแฉงอย่างต่อเนื่องแม้ปัญหาหลักก็คืออาการบาดเจ็บแต่เมื่อมีเวลาในสนามแข่งขันมักมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นเสมอจากความอัจฉริยะของฝีเท้าของเขาโดยตลอดช่วงระยะเวลาในการเป็นนักฟุตบอลจนถึงเวลาปัจจุบันนั้นชินจิโอโนะกลายเป็นไอคอนนะฮะฟุตบอลของเด็กๆในญี่ปุ่นเพราะการลากยาวบนเส้นทางสายนี้ เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ดีงามตามความรับผิดชอบวินัยที่มีนะฮะทั้งการคว้าแชมป์ระดับสโมสรระดับทีมชาติความสำเร็จในยุโรปทุกอย่างคือรูปธรรมจากความอัจฉริยะของฝีเท้าของเขาจนมาถึงวันนี้สื่อในญี่ปุ่นต่างยกย่องว่านี่คือแข้งอัจฉริยะยุคเริ่มต้นยุคทองของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ นี่นะผมชินจิโอโนะผู้นี้นะฮะพี่เลี้ยงของเจ้าเจชนาธิปสงกสินถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดานะฮะ ซึ่งสามารถไปโลดแล่นที่ต่างประเทศที่ยังฮอลแลนด์ได้เลยนะครับแบบสบายๆและพี่แกก็กลับมาด้วยความสามารถเต็มเปี่ยมนะฮะ ถือว่าชนาธิปสงกสินได้ยกพี่คนนี้นะฮะเป็นพี่ขวัญใจพี่เลี้ยงของเขาเลยทีเดียว เราไปดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ Work for Home โค้ชอันแฮปปี้แข้งสุโขทัยซ้อมผ่านวิดีโอคอลเรียกความฟิต โดยความเคลื่อนไหวของทัพค้างคาวไฟสุโขทัย FC นะครับทีมในศึกไทยลีก 2020 หลังจากที่โค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพกุนซือใหญ่ของทีมได้ปล่อยให้ลูกทีมไปฝึกซ้อมที่บ้านเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ระบาดไปทั่วประเทศไทยในเวลานี้ ล่าสุดเหล่านักเตะของสุโขทัยได้พากันออกกำลังกายในบ้านนะครับบ้านใครบ้านมันผ่านวิดีโอคอลเพื่อรักษาสภาพความฟิตในช่วงที่ทีมไม่ได้ซ้อมร่วมกันโดยมีทีมงานสตาฟโค้ชคอยให้คำแนะนำซึ่งถือว่าเป็นไอเดียยอดฮิตอยู่ในขณะนี้ของสโมสรในเมืองไทยเพราะนอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้ว ยังได้สนทนาถามสารทุกข์สุขดิบกันอีกด้วยนะฮะ โดยโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพหัวหน้าผู้ฝึกสอนสุโขทัย FC ได้เปิดเผยมาว่าเราได้ติดตามการฝึกซ้อมของนักเตะทุกคนโดยเวลา 16:30 น.ของทุกวันจะมีการประชุมนะครับทีมผ่าน video conference ทั้งสตาฟโค้ชและก็นักเตะเพื่อคุยถึงรายละเอียดการฝึกซ้อมต่างๆซึ่งหากใครมีปัญหาสงสัยในจุดใดสามารถถามได้ทันทีและเราจะแนะนำสิ่งต่างๆให้กับนักเตะนั่นเอง โดยท่านได้บอกว่าเราดูโปรแกรมที่ให้ไปว่าเหมาะสมหรือไม่ต้องมีการปรับปรุงตรงไหนบ้างหรือเปล่าแต่ตอนนี้ยังวัดอะไรมากไม่ได้ส่วนใหญ่เราเน้นฟิตเนสเป็นหลักโดยบางครั้งนักเตะนะฮะจะส่งคลิปการซ้อมมาให้เราได้ดูด้วยว่าถูกต้องตามวิธีการหรือไม่ซึ่งภาพรวมจากการติดตามก็ถือว่าทุกคนทำตามโปรแกรมที่เรามอบให้เป็นอย่างดี โดยสุรพงษ์คงเทพยังกล่าวต่ออีกว่าอีกเรื่องที่สำคัญก็คือการกำชับและก็เน้นย้ำให้นักเตะทำตามมาตรการของสาธารณสุขนะฮะในการป้องกันไวรัส รวมทั้งมาตรการต่างๆของรัฐบาลและต้องดูแลตัวเองให้ดีอย่าเข้าไปใกล้ในที่สุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อ สำหรับผลงานของสุโขทัย FC นะครับช่วงออกสตาร์ทในศึกไทยลีก 2020 ผ่านพ้นไปแล้ว 4 นัดก็คือชนะสุพรรณบุรี FC ไป 1-0 แพ้ราชบุรีมิตรผล FC ไป 1-2 แพ้การท่าเรือ FC ไป 1-2 และก็ชนะพีทีประจวบ FC ไป 3-2 ทำให้ชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 แต้มรั้งอันดับที่ 8 ของตารางคะแนน สำหรับผลงานของสุโขทัย FC นะครับช่วงออกสตาร์ทในศึกไทยลีก 2020 นั้น ผ่านพ้นไปแล้ว 4 นัด ชนะสุพรรณบุรี FC ไป 1-0 แพ้ราชบุรีมิตรผล FC ไป 1-2 แพ้การท่าเรือ FC ไป 1-2 ชนะพีทีประจวบ FC ไป 3-2 ทำให้ชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 แต้มรั้งอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนครับนะฮะเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นการ work from home ของจริงครับทำงานร่วมกันแม้ว่าจะไม่อยู่ร่วมกันก็ตามนะฮะแบบนี้สิครับเขาเรียกว่ามืออาชีพของจริง และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนนะฮะข่าวฟุตบอลไทย by Zico Style ประจำวันที่ 11 เมษายน 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ